ตอนที่1กลางดงฝนและเสียงปืน ฝนเทลงมาไม่หยุดเสียงฟ้าผ่าดังสะเทือนเหมือนจะฉีกท้องฟ้าออกเป็นเสียงไฟจากหมู่บ้านไกลลิบสว่างว่าเป็นครั้งคราวก่อนจะดับกลับไปกลืนในความมืดสนิทของดงไม้ เสียงหอบหายใจหนักๆดังแทรกในเสียงฝนวิ่งเรวัตกระชากไหล่จ่าเสือให้วิ่งตามเสียงรองเท้ากระทบโคลนดังแฉะทุกย่างก้าวคือการหนีตาย ด้านหลังไฟฉายสาดแสงวูบวาบเสียงปืนชุดแรกดังปังปังปังกระสุนแหวกอากาศผ่านหูไปเพียงไม่กี่นิ้วเศษดินกระเด็นขึ้นราวกับฝนเม็ดเล็กๆซ้ายเรวัตกระโจนหลบเข้าหลังต้นยางใหญ่ลมหายใจร้อนผ่าผสมกลิ่นดินเปียกชื้นเขาโผล่หน้าออกชั่ววินาทีเห็นเงาดำ5คนวิ่งไล่มาพร้อมปืนยาวในมือ ไอ้พวกนี้ไม่ใช่แค่โจรป่ามันถูกส่งมาเก็บเรา เสียงวิทยุสื่อสารในมือเขาส่งเสียงซ่าเบาๆก่อนขาดหายไม่มีสัญญาณเรวัตสบตาจ่าเสือในความมืดนั้นคือภาษาที่ตำรวจสนามเข้าใจกันดียิงสวน ปืนพกถูกชักออกจากซองอย่างรวดเร็วเขายกขึ้นเล็งในความมืดปลายนิ้วแตะไกลเหมือนสัมผัสเส้นตายของใครบางคน ปังเสียงร้องลั่นแทรกในฝนเงาดำล้มลงทันทีแต่ยังเหลืออีกสี่และมันไม่หยุด เรวัตตัดสินใจวิ่งพุ่งลงทางลาดลึกฝนทำให้พื้นลื่นราวกับน้ำแข็งเขาเกือบเสียหลักล้มแต่กลับใช้แรงเหวี่ยงตัวพลิกหลบกระสุนที่เฉียดแขนขวาไปเพียงคืบเลือดซึมออกมาทันที หัวใจเขาเต้นแรงแต่สมองเย็นเฉียบภาพใบหน้าแก่ชราที่เต็มไปด้วยรอยยิ้มเย้ยหยัน หัวหน้าโจรที่ฆ่าตาของเขาเมื่อหลายปีก่อนผุดขึ้นมาในหัว คืนนี้เขารู้แล้วว่าศัตรูของเขาไม่ได้ตายไปกับอดีตมันยังอยู่และส่งเงามืดมาลากเขากลับสู่เกมเดิมอีกครั้ง เสียงเครื่องยนต์ดังจากไกลกลิ่นน้ำมันดีเซลผสมฝุ่นฝนลอยมาไฟหน้ารถกระบะสาดวาบ และเรวัชก็รู้ว่า หากไม่จบมันคืนนี้พรุ่งนี้เช้าเขาจะเป็นศพที่ไร้ชื่อในป่าดงนี้ เขากระชับปืนในมือสูดลมหายใจลึกแล้วพุ่งออกจากที่กำบังพร้อมเสียงปืนและฟ้าผ่าที่ประสานกันราวกับประกาศเปิดสงคราม ตอนที่1ต่อเนื่องเศร้ากลางดงฝนและเสียงปืน ฝนที่ตกหนักทำให้เสียงก้าวเท้าของคนร้ายกลบแทบไม่มิดแต่เรวัตฟังออก มันกำลังแยกเป็นสองทางล้อมเขาเหมือนหมาป่าที่ได้กลิ่นเลือด แม่งคิดจะปิดเกมให้เร็วที่สุดสินะ เขากวาดตามองรอบตัวเห็นแสงไฟจากบ้านไม้ร้างกลางลานดินด้านล่างเพียงแวบเดียวนั่นอาจเป็นที่กำบังสุดท้ายก่อน จะถึงถนนดินออกไปสู่หมู่บ้านแต่ก็เสี่ยงพอๆกับการยื่นหัวให้ยิง เสียงเครื่องยนต์รถกระบะใกล้เข้ามาล้อบดดินดังกึกๆผสมเสียงโคลนแตกกระจายไฟหน้ารถฉีกความมืดออกเป็นแถบสว่างเผยให้เห็นร่างเงาดำ3คนโผล่จากแนวไม้หนึ่งในนั้นเล็งปืนยาวมาทางเขา เร็วมาก ปังกระสุนเจาะต้นไม้ตรงหัวไหล่เขาเศษเปลือกไม้ปลิวใส่ หน้าเรวัตรุดตัวลงกับพื้นหมุนตัวไปทางซ้ายแล้ว ลั่นกระสุนสวนเสียงกรีดร้องสั้นๆก่อนร่างนั้นล้มลงไปกองกับโคลน เหลือ3เขาพึมพำในลำคอ เขาพุ่งตัวลงจากเนินโคลนสองเท้ากระแทกพื้นลานดินกลางสายฝนตอนนี้เหลือเพียงบ้านไม้ร้างข้างหน้าและคนร้ายที่กำลังบีบวงล้อมไฟหน้ารถกระบะสัตว์ว่าเข้ามาอีกครั้งเผยให้เห็นเงาอีกคนโผล่ด้านหลังบ้านเสียงปืนดังรัว เรวัตทิ้งตัวลงกับพื้นกลิ้งหลบกระสุนพลาดไปเพียงเส้นผม เขาหยิบมีดหมอที่เหน็บอยู่ข้างเอว คมแวววาวแม้ในความมืดมืออีกข้างยังจับปืนแน่นเขาไม่คิดจะหนีอีกต่อไป ฝนซัดเข้าใบหน้าเย็นเฉียบเขาโผล่ออกจากมุมบ้านอย่างรวดเร็วยิงสองนัดติด เสียงปืนของคนร้ายเงียบลงทันทีตอนนี้เหลือแค่เขากับไอ้คนที่มาจากในรถกระบะตัวใหญ่ไหล่กว้างปืนลูกซองสั้นในมือ มันยิ้มยิ้มเหมือนที่เขาเคยเห็นเมื่อหลายสิบปีก่อนรอยยิ้มที่ฝังในฝันร้าย จำกูได้ไหม ไอ้เด็กเมื่อวานซืนเสียงมันแทรกมากับเสียงฝนหนักและต่ำหัวใจเรวัตเต้นแรงแต่สายตาเย็นเยียบกูรอมึงมานานแล้ว เสียงปืนดังขึ้นพร้อมกันภาพชะงักค้างฝนหยดกลางอากาศร่างทั้งคู่พุ่งเข้าหากันแล้วทุกอย่างดับวูบไปในความมืด Flashback 25 ปีก่อนท่าตะโก นครสวรรค์ กลิ่นข้าวเปลือกในโรงสีของตาลอยอวนในอากาศเสียงจักรสีข้าวหมุนคลืดคลาดไม่อยู่แต่เด็กชายเรวัตนั่งกอดเข่าอยู่มุมห้องครึ่งหนึ่งของใจเขาอยู่กับวิชาที่โรงเรียนอีกครึ่งหนึ่งอยู่กับการฟังเรื่องโจรในหมู่บ้านที่คนแก่เล่า คืนนั้นเสียงหมาเห่าโหยหวนแล้วเสียงปืนก็ดังขึ้นจากหน้าบ้าน แม่ตะโกนเรวัตหลบแต่ก่อนที่เขาจะทันขยับเสียงประตูไม้ถูกเตะจนกระเด็นชายสามคนกรูกันเข้ามาตาของเขาถูกกระชากออกไปข้างนอกเสียงขอร้องของตากลายเป็นเสียงปืนเพียงนัดเดียว แล้วทุกอย่างเงียบ เด็กชายกัดฟันแน่นจนเลือดซึมที่มุมปากในเงามืดเขาเห็นรอยยิ้มของหัวหน้าโจรรอยยิ้มเดียวกับที่เขาเพิ่งเห็นในลานดินเมื่อครู่ ตอนที่สองจากเลือดสู่ดงปืน รุ่งเช้าหลังเหตุการณ์นั้นบ้านไม้ที่เคยอบอุ่นเหลือเพียงเถ้าถ่านในหัวใจเรวัตถูกส่งไปอยู่กับญาติในอำเภออื่นแต่ในสายตาเด็กชายเขาไม่ได้อยู่เพื่อใช้ชีวิต เขาอยู่เพื่อรอวันกลับไปล่า ในวัย 16 เขาเริ่มฝึกยิงปืนลมจากของเก่าในบ้านลับมีดพกจนคมกริบและฝึกวิ่งลัดทุ่งกลางแดดเปรี้ยงทุกวันเพื่อนบ้านมองว่าเขาบ้าพลังแต่เรวัตรู้ว่านี่คือการเตรียมตัวให้พร้อม ค่ายฝึกตำรวจปีแรก เสียงนกหวีดฉีกอากาศตอนตี 5เรวัตยืนเรียงแถวในชุดฝึกเต็มยศเหงื่อไหลลงข้างแก้มแม้อากาศเช้าจะเย็นครูฝึก นายสิบแก่ผิวคล้ำเดินเข้ามาในระยะลมหายใจ ถ้าเอ็งอยากเป็นตำรวจก็ต้องรู้ไว้ในสนามจริง มึงจะไม่มีใครช่วยนอกจากปืนในมือกับสมองในหัว จากนั้นคือฝึกโหดแบบไม่มีพัก วิ่งแบกกระสอบทรายข้ามเนิน10 รอบ ฝึกยิงปืนด้วยมือเดียวในสภาพเปียกฝน คลานในคูน้ำโคลนยาว100 เมตรขณะเสียงปืนซ้อมดังอยู่เหนือหัว ในตอนค่ำเขานั่งลับมีดหมอที่พกติดตัวมาจากบ้านเพื่อนร่วมรุ่นถามเอาไว้ทำไมเขาตอบเพียงกันตาย คดีแรก ลพบุรี ไม่ถึง2 ปีหลังจบฝึกเรวัตถูกส่งไปประจำโรงพักเล็กๆในลพบุรีพื้นที่รอบๆคือดงโจรเต็มตัวการปล้นยิงกัน และผู้มีอิทธิพลที่ตำรวจบางคนยังทำเป็นมองไม่เห็น คืนหนึ่งเขาได้รับแจ้งเหตุปล้นชาวบ้านเมื่อไปถึงผู้มีอิทธิพลคนหนึ่งกำลังข่มขู่หญิงชราอยู่หน้าบ้านปืนพกในมือมันแทบจ่อขมับเหยื่อ วางปืนซะเรวัตพูดเสียงเรียบชายคนนั้นหัวเราะ มึงรู้ไหมกูเป็นใครเขารู้แต่ไม่สน สถานการณ์ประตูในเสี้ยววินาทีเสียงปืนดังเพียงนัดเดียวก่อนร่างชายคนนั้นล้มลงกับพื้นเรวัตยืนอยู่ในความเงียบฝนเริ่มตกลงมาช้าๆวันรุ่งขึ้นเขาถูกสั่งย้ายฟ้าผ่าแต่ในหมู่ชาวบ้านชื่อเรวัตกลายเป็นเรื่องเล่าและเพื่อนตำรวจเริ่มเรียกเขาว่ามือปราบขุนดง เปิดศึกกับดงมืด หลังจากนั้นเขาก็เริ่มทำคดีต่อเนื่อง ไล่ล่ากลุ่มโจรบนรถกระบะในถนนลูกรังกลางคืน ดักซุ่มจับขบวนการค้าอาวุธเถื่อนในป่า เผชิญหน้าผู้มีอิทธิพลที่มีตำรวจหนุนหลัง ทุกคดีคือการเดินอยู่บนเส้นคมมีแต่ทุกคืนที่รอดคืออีกหนึ่งก้าวใกล้การตามรอยยิ้มของปีศาจในอดีต ตอนที่3สยามน ฝนเพิ่งหยุดตกกลิ่นดินชื้นคลุ้งผสมกลิ่นเลือดอุ่นๆ เทปกั้นสีเหลืองสะท้อนแสงไฟจากรถตำรวจเป็นริ้ววูบวาบในความมืดเสียงก้าวเท้าบนกรวดเปียกดังกรอบแกรบเรวัชก้าวข้ามเข้าพื้นที่เกิดเหตุด้วยสายตานิ่งเย็น หญิงสาวร่างบางนอนหงายอยู่บนผืนดินริมลำห้วยร่างเปลือยมีร่องรอยฟกช้ำ ทั่วตัวเส้นผมยาวสยายชุ่มน้ำใบหน้าขาวซีดเหมือนรูปปั้นหินแต่อ่านได้ชัดว่าเธอถูกพรากลมหายใจไปอย่างทรมาน ชื่อสยามนอายุ 25 เสียงจากผู้กั้นพื้นที่เอ่ยเบาๆคนแจ้งพบศพคือชาวบ้านที่มาเก็บน้ำจากลำห้วยตอนเช้า เรวัตนั่งยองลงข้างศพแสงไฟฉายว่าไปตามรอยเล็บข่วนบนแขน ร่องรอยการต่อสู้สุดท้ายของเธอเขาเงยหน้ามองเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานอย่าแตะตัวเหยื่อจนกว่าผมจะเก็บให้ครบการเก็บหลักฐานที่เดิมพันด้วยคดีทั้งคดี ในยุคนั้นคำว่า DNA ยังใหม่เกินกว่าตำรวจส่วนใหญ่จะใช้เป็นอาวุธในคดีแต่เรวัตเคยอ่านงานวิจัยจากต่างประเทศ เขารู้ว่ามันอาจเป็นกุญแจเดียวที่จะเปิดโปงฆาตกร เขาสวมถุงมือยางค่อยๆใช้ก้านสำลีแตะเก็บของเหลวจากร่างเหยื่อเก็บให้หมดแม้แต่เส้นผมที่หลุดบนผิวเขาสั่งเสียงต่ำฝนที่ตกก่อนหน้านี้ทำให้โอกาสได้หลักฐานเหลือน้อยเต็มทีทุกวินาทีคือการแข่งกับการสลายตัวของหลักฐาน และกับเงามืดที่อาจมาเก็บศพเป็นครั้งที่สอง เมื่อปิดถุงเก็บตัวอย่างเขาหันไปสั่งเจ้าหน้าที่นี่ต้องส่งตรงไปห้องแลบส่วนตัวอย่าเข้าระบบหลัก จะมองเขาด้วยสายตางงงวยแต่เรวัตพูดต่อผมไม่ไว้ใจในนี้มีหนูอยู่ในเครื่องแบบ เงามืดที่เคลื่อนไหว คืนนั้นขณะเรวัตขับรถกลับโรงพักกระจกมองหลังสะท้อนแสงไฟจากรถกระบะที่ตามมาติดๆมันไม่ใช่ชาวบ้านเขารู้จักวิธีที่รถขยับเปลี่ยนเลนบางทางทุกครั้งที่เขาพยายามหลบ เขาเลี้ยวเข้าซอยลูกรังเมื่อสนิทดับไฟหน้ารถทันทีเสียงเครื่องยนต์ของอีกฝ่ายชะลอแล้วดับตามความเงียบกดทับจนแม้แต่เสียงแมลงกลางคืนก็หายไป มือเขาแตะปืนพกหัวใจเต้นช้าแต่แรงเหมือนจะทะลุซี่โครง ไฟฉายจากรถกระบะส่องสว่างเผยให้เห็นชายสองคนในเสื้อตำรวจเต็มยศหนึ่งในนั้นยิ้ม รอยยิ้มแบบที่เขาเคยเห็นจากพวกในดงโจรเมื่อหลายปีก่อน ผู้กำกับให้มาดูแลหลักฐานเองส่งมาให้ดีๆเสียงนั้นเหนื่อยแต่แฝงคำขู่ เรวัตสบตาอีกฝ่ายหลักฐานนี่จะเปิดโปงไม่ใช่แค่ฆาตกรแต่มันจะลากเอาคนในเครื่องแบบอย่างพวกมึงลงไปด้วย ฝนเริ่มตกอีกครั้งและเขารู้ว่านี่ไม่ใช่แค่คดีฆาตกรรมธรรมดาแต่มันคือการประกาศสงคราม